เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 อีกเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะวันนี้ก็มาอยู่กับหกล้อนะครับผมหกล้อนี้คือแบบอ่ามีแต่คันแต่งสวยๆนะครับวันนี้เราก็จะเอามาขนทรายกันนะครับโดยเราจะเอาแมคโครบูมยาวนะครับผมมาออกงานนะครับวันนี้นะฮะออกงานวันที่สองแล้วนะครับผมสำหรับแมคโครบูมยาวของเรานะครับก็มาวิ่งงานคู่กับน้อยเกมนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการไปที่หน้างานกันเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวให้น้อยเกมออกเดินทางก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะบี้น้อยเกมครับวันนี้
ยังไม่รู้ทางเลยพี่ทางไหน
<laughs> เอาเหรอ ฟังเสียงเครื่องเราเนี่ยโคตรลั่นอ่ะ
โอ้โห ดูเสียงรถ
ว้าว
ดูเสียง ดูเสียงรถพี่ไม้ดิทุกคนโคตรลั่น แต่รถผมแต่งเครื่องเสียงนะพี่โคตรที
เฮ้ยของพี่แต่งไหมดิเฮ้ยของพี่ไม่ได้แต่งอะไรเลยอ่ะโอ้ตายละ
เอ้ ย อ้า
<laughs> ทิปตูดไปละทีหนึ่งมา ถ้าแน่จริงก็ตามพี่ทันนะครับนอนนอน
ไฟสอง มีไฟสองป้ายด้วยพี่ที่ดูรถผมอ่ะเออ
เฮ้ยจะเป็นจะหมาใครเห่าวะ โอ้โหทางเข้าโคตรทุรกันดาร ไอ้เหี้ยหมาเห่ามันเอาอะไรหายใจวะน่ะมันเห่าแบบไม่หายใจเลยอ่ะเห่าแบบว่าไม่พักหายใจเลยอ่ะ
เอาแบบต่อเนื่องพี่ <laughs> แบบต่อเนื่องอ่ะเขาเรียกว่าปอดกิฟพี่
ฮะ เออเห่าแบบต่อเนื่องอ่ะโอ้โห
ใช้ปอดกิฟ เฮ้ยเฮ้ย อ่า
เข้าป่าอีกแล้วเราเนี่ยแม่ไม่มีวันไหนที่ไม่เข้าป่าเลยนะครับจะไปทางแบบว่าดีๆเหมือนแบบว่าชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่ได้นะครับ
ชอบรับงานโหดนะพี่
รถสวยๆหล่อๆแบบนี้เข้าป่าอย่างเดียว
รับงานโหด รับงานโหดจะได้เงินดีอะพี่
ใช่ไหม
เฮ้ย โอ้ยดูรถโอ้โหรถเราโคตรซิ่ง
เออใจเย็นนะตอนนี้ข้ามแม่น้ำโอ้ยเบรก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 
เบรกแล้ว
เสียไส้มาครับ เอาละครับจอดล้างแล้วสักทีดีไหม
เออ เดี๋ยวค่อยล้างก็ได้พี่เดี๋ยวรอขนเสร็จ
โอ้โหเกมดูสิโคตรสวยโคตรเท่โคตรอันตรายเลยล็อกกี้เรา <laughs> เท่จริงอะไรจริง
ก็โทษทีอะครับ ผมทำเองอะครับรถล็อกกี้อะครับอืม
นี
ไม่ธรรมดานะ
่เป็นไง
เฮ้ยไปเขาไปนู่นละ เขาลั่นสามชาติไปแล้วเราก็ลั่นบ้าง
บอกได้บอกครับลูกพี่บอกได้บอกครับโอ้โหซิ่งแท้โอ้เข้าป่าเข้าป่า ยีแตรสามชาลั่นๆเลยครับผมคันหลังนะโอ้โหรั่นจริงอะไรจริงนะครับ <laughs> ไปไหนแล้วอ่ะโอ้โหอยู่นู่นแล้ว
เฮ้ยผมกำลังโอ้ยแหลกแหลกแหลก อ๋อผมภาพ คือมันแค่โหลดครับอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเห็นแมคโครบูมยาวแล้วแขนนี่ชูมาตั้งแต่ไกลเลยอ่ะจิตเข้แขนยาวจัด
ทำไมเขาเห็นแล้วแต่เรายังไม่เห็นเลยทุกคน
ไม่แขนมันยาวไงมองเห็นเลยอ่ะโอ้โหยาวจัดนะครับโอ้ยยกล้อ
<laughs> โอ้รถพี่ไม้กระโดด
ไปไงอ่ะโคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะล็อกกี้เรา
ตอนนี้มันเป็นเนินเลย
บอกแล้ว ไม่คือแบบเมื่อกี้เป็นระบบยกล้อไงแบบว่าเอาไว้โชว์สาวๆอะไรเงี้ย
แหนมหักอะพี่ ปักเดียว
แหนมหัก
ปักเดียวคือหักเลยนะ
เฮ้ย มันโคตรสวยเลยเกมเนี่ยดูมุมเนี้ยแม่เป็นรถอะไรที่แบบโคตรสวยโคตรเท่เลยอะ หัวจัดนะนะ
อ๋อ ดูเขาอวยรถเขาดีครับตัว
มาแล้วฝั่งนู้นมานะฮะเสียงถอยแบบว่าไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่นะครับดูโอ้โหแขนพี่ยาวนะเกมเกมจอดฝั่งขวาได้ไหม
เฮ้ย โอ้ไม่ถึงนะผมว่าเนาะ
คือแบบมันหดอะถ้าเวลาเทมันหด
ผมรอผมรอตรงนี้แล้วกัน
โอเคเออตรงนั้นเอ้ยถอยถอยไปอีกนิดนึงก็ได้เทถึงอยู่แขนยาว อ่านั่นแหละสวยงามพระรามแปด
เดี๋ยวเราดูแมคโครขุดนะทุกคน
เอ เอ็นนาเกมมาเป็นเด็กดูแมคโครครับผมนะฮะ
เด็กกบบอกพี่
เด็กกบอกครับ
เอ้ย
สารฟันไว้เด็กอีกแล้วครับผม ขออนุญาตเทใส่รถเราก่อนละกันนะครับโอ้โหเป็นไงครับทุกคนบูมยาวเรานะครับกับรถหกล้อสวยๆนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบแชร์ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับผม
ได้ครับ เดี๋ยวผมถอยเดี๋ยวผมถอยแทรกเข้าตรงที่พี่ก็ได้ตรงที่พี่จอดนี่ก็ได้
ได้เลยครับเออจริงๆแล้วเกมจอดตรงนั้นก็ได้นะพี่ถนัดพอดีเลยตรงนั้นอ่ะมันมองง่าย
เดี๋ยว เดี๋ยวเอ่อ มันจะได้ภาพไม่สวยไงพี่
อ๋อ <laughs> พี่เข้าใจแล้ว
<laughs>
แม่ สุดจริงอะไรจริงเต็มแล้วไป เต็มแล้วไป
ยังพี่ยังไม่เต็มพี่
ไม่เต็มแล้วก็ไป
โอ้
<laughs> ห้าบาทสิบบาทอะนะเอาหมดอะ เนี่ยดูวิธีการเทครับผมโอ้โหเราใช้งานถูกประเภทหรือเปล่าเนี่ยบูมยาวเนี่ย
เออ ถูกแล้วพี่สุดยอดแล้ว
แอ น เฮ้ยแต่ว่ามันสวยจริงนะเกม
อีกประมาณหนึ่งตักพี่
ขับดีอ่ะ ห้าล้านครับผมคันนี้คุ้มจัดนะฮะ ซื้อมาห้าล้านอ่ะเกมคันเนี้ย
คุ้มแล้วพี่เนาะ
โอเค
อ่าเต็ม
โอเคไปเลยครับผมไปเลย
โอ้พี่ตาย
ไปไปเดี๋ยวพี่เอาว่าจะดันตูดให้สักหน่อย
ไม่เกี่ยว เกี่ยวกับ เกี่ยวกองทรายให้ด้วยนะพี่
โอ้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 รถมันกระตุกไป มา ดูแค่ถึงวะนี่แกว่าถึงไหม
แป๊บ ถึง พอดีเลยอะพี่
<laughs> ถึงเฉยเลยอ่ะโอ้โหโคตรสุดเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวพี่ปรับมุมกล้องใหม่ก่อน อ้าว ทำไมรถพี่มันเอียงๆวะ
แมคโครปีนอยู่บนกองทรายพี่
เอาละอ๋อเดี๋ยวเคเดี๋ยวพี่เอ่อเลื่อนรถแป๊บหนึ่ง แหมแขนยาวๆแบบนี้ครับผมเรียวๆยาวๆเลยครับสวยงาม เหมาะสำหรับงานแบบว่าล้วงบ่อลึกๆเลยนะครับผม
ขุดแล้วขุดแล้ว
โอ้โหตักทีนี่เกือบถึงลำคลองฮะเกือบถึงคลองน้ำนะครับผมยื่นแขนทีหนึ่ง ยาวมากนะครับผม ว้าวคันนี้รู้สึกว่า กระบะนี้จะสูงกว่ารถเราอีกนะครับคันนี้ใส่เยอะด้วย
ใช่รถผมขนเยอะเราผมขนเยอะไง
ใช่ เดี๋ยวพี่เลื่อนรถแป๊บหนึ่ง
อาการแสบท้องผมเริ่มมาอีกแล้ว
โอเคเบรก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  แรงจริงๆเลยคันนี้แรงมากๆ
ใกล้เต็มแล้วพี่อีกประมาณสี่ตักพี่
โอ้โห
อีกสองตักพี่อีกสองตัก
จัดไปครับผมจัดให้ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
อ่าเต็มแล้วพี่
อ้าว แหมข้อมูลผิดพลาดนี่มาเดี๋ยวเรายืดแขนไปสุดๆเลยนะครับผมโชว์ครับผมโชว์ว่าแขนเรายาวนะฮะ
เออ
แหมน้อยเกียร์ไปนู่นแล้วอ่ะ ไปครับผมเดี๋ยวเราจะมาขับหกล้อครับทีนี้
ผมรอพี่อยู่พี่
สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือขับหกล้อนะครับแหมสวยงามจริงๆเลยอ่ะ
น้องกดแต่ละ
เดี๋ยวเราจะเล่นแบบสมจริงนะครับผมนะทางแบบนี้ก็ค่อยๆออกนะครับ ก็ค่อยออกจากถนนตรงนี้นะครับ จะซิ่งไม่ได้นะเกมโอ้โหถ้าซิ่งนี่มันจะไม่สมจริงนะ
ขนทรายเนาะพี่เนาะ
ใช่แล้วถ้าซิ่งนี่มันจะไม่สมจริงเราต้องค่อยๆคานออก
พี่เดี๋ยวมีเงินเล่น SnowRunner วะพี่
<laughs> ใช่ใช่อยากเล่นอยู่
เกมขับรถวิบากพี่ผมผมอยากเล่นมากเลยจริงจริงๆมันมี MudRunner ด้วยนะพี่
แวน แวน
มันมี MudRunner Mud หรือ Mud ไม่รู้เลย MudRunner SnowRunner
โอ้ยลงมอสได้แจ๋วเลยอ่ะ
มันมันมันมีคนทำ mod มันทำ mod mod อะมันทำได้นะพี่แต่ผมไม่รู้วิธีทำคนไทยไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เกมเนี้ย เพราะว่ามันทำอะไรไม่ค่อยได้นอกจากขับรถขับรถแบบว่าลุยโคลนนะพี่
มันน่าจะมีอ่ะ
เราต้องซื้อ
ใช่
ดี แอล ซี map ด้วยในการขยาย map map มันมีจำกัดพี่คนเลยไม่ค่อยเล่นกัน
โอ้โหนี่คือแบบว่าเราซิกจัดเลยอ่ะ แต่บอกว่าค่อยๆคานออกแล้วเนี่ยแม่ซิ่งเลยอ่ะโอ้โหรถเรามันแรงเนาะทุกคนเนาะ รถแรงไม่พอครับคนมันแรงกว่ารถอีกอ่ะโอ้โหมันต้องทำใจครับผมอู้เบาได้เบาครับผมเบาได้เบาครับแม่ซิ่งแท้ข้างหลังนี่
ออกตัวแรงพี่
เยสออกตัวแรง
แล้วพี่ไมค์เขามีตรงไอ้หลอดไฟใหญ่ด้วยทุกคนเวลาไฟเลี้ยวอ่ะไฟมับมับเลยอ่ะ
ตอนไหนนะ
ไฟที่มันมาบมาบเลยอ่ะพี่
ไฟอะไรวะไฟมากมาก
ผมจะอู้เป็นภาษาเหนือแล้วนะไฟมันสว่างพี่มาบอ่ะ
ฮะ แบบไหนอ่ะ
พี่เราเปิดไฟเลี้ยวดูพี่ นั่นแหละไอ้ตรงบางฝุ่นหลังนะพี่
อ๋อนี่นี่นี่ ตรงบางฝุ่นเนี่ยนะ
ใช่ ไฟลุกมาบเดียวอ่ะตาผมว่าตาบอดตาผมก็เป็นหมิ่นเป็นหมองอะไร
แม่คันสีเหลืองๆนี่คือมาสิ่งแท้ อยากลองของตี สงสัยเขาอยากลองของครับผมอยากลองของ
รถพี่ไม้ก็เสียงดังแท้
คุณปู่นะฮะ สงสัยเขาอยากลองของนะครับผมอยากลองของคุณปู่นะครับอ๋อแน่แน่อยากลองของอันนี้
อ่า
อยากลองของอันนี้
รถผม ตรงตามถนนไปเลยได้นะพี่จริงๆอ่ะ
เอาละครับผมมา เงี้ยว
อ่า
โอ้ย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 หลุมหลุมหลุมระวังหลุมนะครับตอนนี้ระวังหลุมนะ รู้สึกว่าตอนนี้ทางจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอ้เข้าป่าแล้วครับ งานไหนเราไม่เข้าป่านี้ครับผมนอนไม่หลับนะฮะเกมโบราณสถานเกม
ราชสถานโบสถ์เก่าพี่
<laughs> โบราณ โบราณสถาน เกมนี่บ้านล้าง
เขาเรียกว่า บ้านพักชั่วคราวพี่
อ๋อบ้านพักชั่วคราวถ้าบ้านล้างนี่มันต้องสะอาดใช่ไหม
<laughs> ใช่พี่มันต้องสะอาดวางยิงว่าใหม่ใหม่วิบเลยอะใส่กิ้งเลยอะ อ๋อไอ้ชนแล้ว
อ้า วโอ้โหแรงแท้คันหลังนี่แรงแท้
เขาเรียกว่าส่ง ส่งแรงให้พี่ไม้ไงพี่กลัวลูกพี่อะรถพี่ขึ้นไม่ไหวไง
อ๋อ แรงเกินนะครับ
เห็นป่ะผมเป็นผมใจดีขนาดไหนอะพี่พี่คิดดูแล้วกัน
เมืองนี้แถวๆนี้มันเป็นเมืองร้างนี่หว่าเกม
อ๋อคนโทรมา <laughs>
เงี้ยว <laughs> เลย
มิดมิสเตอร์แฟนโทรมา
เลย
เลยนิดหน่อยพี่
เลยเลยเลย
นิดหน่อยนิด ไม่มีปัญหาพี่เอ้ย
เอาละครับเราจะเอาทรายมาขายตรงนี้นะครับผม วืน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 
อ้าว เอาพี่ผมติดกันรั้ว
โอ้โห สุดหล่อมาแล้วสุดหล่อมาแล้ว นี่โอ้โหมันจะ หล่อเหลาอะไรแบบนี้ดูครับร้อยเกมเริ่มมาเป็นงูเลยนะครับ
ผมติดผมชนรั้วเมื่อกี้ดิ
เอาเบาได้เบาครับลูกพี่เบาได้เบาครับโอ้โหจะทิปตูดอย่างเดียวเลยอ่ะ แม่
เขามักตูดแล้วเนาะเออ อ่าโอเคผมเทเสร็จละ นี่
เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วพี่เดี๋ยวจอด
จัดครับปิดคลิปตรงนี้เลยเลยครับผม
อ๋อเสียงดังอะพี่เขามีสงครามอะไรกันที่ฝั่งนั้นอะ
ใช่สงครามประสาทมั้ง
<laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมพวกผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ
<laughs>
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ see you again นะครับ